ร่วมกตัญญูทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับผม
ส่งต่อข้าวสารค่ะ ข้าวสารนะคะเกินพันโลนะคะ เอาใหญ่ดีกว่าไหม เอาใหญ่รับด้วยได้ไหมคะหรือว่าไปด้านหน้าอย่างเดียวคะ ข้าวสารนะคะมีทั้งที่เป็นกระสอบใหญ่กระสอบเล็กห้าโล
เป็นบริเวณหน้า ปั๊มปตท ถนน พุทธมณฑลสายสี่ นะครับหน้าปั๊มปตทถนนพุทธมณฑลสายสี่
ซึ่งเป็นตัวแทนของมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับพร้อมด้วยคณะนะครับวันนี้ ได้นำรถสิบล้อใหญ่นะครับวันนี้มาขนของนะครับแต่ยังไม่เพียงพอครับเราได้มี การจัดรถ บรรทุกในช่วยในการที่จะไป
ให้กับคนที่เขาเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะครับเราไม่สามารถที่จะป้องกันได้นะครับแต่เราให้กำลังใจและดูแลคนไทยด้วยกัน ผมในนามของตัวแทนของมูลนิธิร่วมกตัญญูท่านประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูท่าน ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกตัญญูขอกราบนะครับดวงใจทุกๆดวงของชาวกระทุ่มล้มทุกๆท่านนะครับแล้วก็ ผู้นำนะครับนายกเทศมนตรีแล้วก็รองนายกเทศมนตรีทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณมากจริงๆครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็บูรณาการทุกพื้นที่นะครับที่ประสบเพราะว่าจริงๆตอนนี้ ท่วมไปทั่วประเทศแล้วตอนนี้
อันนี้จากที่ไหนนะครับพี่ไทย
เอ่อ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ
อาจารย์วิทยากรุงเทพ กรุงเทพธนบุรี ครับอยู่กับกระทุ่มร้อนนะครับ
อาจารย์อยู่ในกระทุ่มล้มเนี่ยครับ
ครับ อนุโมทนานะครับขออนุโมทนาครับ ของสิ่งของนี่โอ้โห
เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ และ ประชาชนนะครับ ที่ได้มาร่วมบริจาคสิ่งของนะครับ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
พี่ไทยค่ะมูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะ ผู้บาดเจ็บนะคะทั้งหมดค่ะ ไม่ได้มีอะไรตอบแทนนอกจากความภาคภูมิใจที่ได้ช่วย
พระเอกตลอดกาลเลยนะคะก็วันนี้กำลังกำลังใจและกำลังแรงเยอะมากวันนี้ยังไงแล้วพวกเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะก็ป่วยมากนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนที่ตกลงมาแล้วก็น้ำป่าไหลหลากนะคะแล้วก็จากเขื่อนน้ำเพื่อนบ้านที่ไหลลงมาจอตรงนี้ก็ขอความอนุเคราะห์นะคะขับช้าๆแล้วก็อาจจะมีรถติดบางช่วงนะคะก็ยังไงแล้วขออภัยมาณที่นี้ก็เป็นโครงการดีๆจากท่านนายกสุรินทร์แคบำรุงนะคะก็เป็นอากระทุ่มนะคะพี่ๆยิ้มหน่อยค่ะ โอ้โหพี่ๆเรานะคะอ่าเราหล่อสวยๆใช้ ถนนสักสองเลนนะคะเพื่อลุงขออนุญาตแล้วก็ขอ
ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ผ้าอ้อมเด็กค่ะ ทางเรานะคะ ค่ะ ประธานนิตินะคะหมู่บ้านนิชากรค่ะ
อาหารหมาสองกระสอบ
กิจการปตทค่ะ นอกจากนี้ขอขอบพระคุณเตี๋ยวเหิบนะคะประธานสภาคุณแม่พี่ฝนเล็กนะคะ
สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับ
เตี๋ยวเหิบยังไม่ได้ไปไหนค่ะแต่ประธานหมูบอกว่าหยุดเลยเพื่อที่จะให้ตั้งเป็นจุดรับบริจาคนะคะเดี๋ยวจะแน่นเกินไปนะคะ
ยอดหมด เออ
หน้าตู้น้ำแบบนี้คือเลยนะคะพี่ๆป้องกันออกมารับของให้ตลอดขอขอบพระคุณพี่ๆป้องกันและบรรเทา ลงหน่อยนะคะ รถบรรทุกของมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้ามาอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณทางมูลนิธิฟาวเดชั่นค่ะ
เนาะโอ้ขอบคุณมากเลย เพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นกำลังอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยในการปรุงอาหารเพื่อจะไปแจกจ่ายกับพี่น้องชาวผู้ประสบภัยทางภาคเหนือและภาคเราจะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะมามาฝั่งนี้บ้างนะคะ ก็มาช่วยกันค่ะเพราะว่าวันนี้เสื้อผ้าแล้วก็ที่นอนปิกนิกนะคะ เยอะเลยน้ำดื่มเรานี่หมูหลายพันแพ็คเลยถึงหมื่นแพ็คได้ไหมเนี่ยเยอะมากไปแล้วหนึ่งพันรถนี่อาแล้วก็ข้างหลังกำลังทยอยขึ้นรถกันอยู่นะคะก็โอ้หลายๆท่านเป็นน้ำใจเล็กน้อยให้
ของก็มีหลากหลายเลยนะเนี่ยมีทั้ง
เจ้าที่ร่วมกันอยู่นะคะขอบคุณท่านที่มาด้วยใจนะคะมีมา
บางคนก็ เอาง่ายๆสารพัดอย่างอะครับ
มามากันหลายฝ่ายหลายหน่วยเลยนะคะ
ของประชาชนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
เนี่ย เขารู้ว่าไม้กวาดไม้ถูเนี่ย
นะคะว่ารถจากไหนบ้างจากใครบ้างนะ
หลังฟื้นฟูต้องใช้แน่ ครับเอาเลย
อ้าว คนร้องเองลืมชื่อเองด้วยนะคะในคุยที เพลงอะไรคะ
เมื่อวานมาเกิดพัตเตอร์อันนี้มันได้รถรถไปแล้วหนึ่งคันนี่ไงมันเกิดมัน พ่อมันยิ้มแก้มปริเลยดูดิ
ขอขอบคุณด้วยด้วยนะคะอาขอบคุณด้วยใจจริงๆนะคะตอนนี้มาร่วมบริจาคกันเยอะมากๆเลยนะคะก็ตอนนี้นะคะขอขอบคุณเลยนะคะก็พี่ไทยยืนรับของขึ้นรถอยู่ด้านหลังนะคะด้านหลังเรานี่เองนะคะก็หลายคันเลยค่ะรถหลายคันเลยที่มาร่วมด้วยช่วยกันกับเอาได้เห็นถึงน้ำใจมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะอาทุกท่านนะมีน้ำใจเป็นอาอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะอาก็ สิ่งของเยอะแค่ไหนน้ำใจพวกท่านเยอะกว่าจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาผู้บริจาคเองก็ดี
สำหรับรถที่มาร่วมส่งของกับเราไปกับร่วมกตัญญูสี่คันนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากรองประธานสภามนัสแพรบำรุง